สาวเกาหลีคนนี้เธอมีชื่อว่าเฮโย ซึ่งเธอได้เดินทางมาเที่ยวที่เชียงใหม่ หลังจากที่เธอเที่ยวที่เชียงรายเสร็จแล้ว และในวันนี้ตัวของเธอก็อยากจะมาสัมผัสกับวิถีชีวิต และอาหารของผู้คนที่นี่ โดยในคลิปวิดีโอนี้ ตัวของเธอจะพูดถึงที่เชียงใหม่ว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆ แบบนี้กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมานะครับ ตัวของเฮโย เธอก็ได้เดินทางมาถึงที่เชียงใหม่แล้ว ซึ่งตอนนี้เธอก็ได้พักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง และเธอได้บอกว่าวันนี้เธอรีบไปหน่อยก็เลยไม่ได้แต่งหน้า แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ ตอนนี้เธอหิวมากๆ เธอเลยอยากจะไปหาอะไรกินสักหน่อย และเธอก็ได้บอกอีกนะครับว่า ตัวของเธอมาเที่ยวที่เมืองไทยได้สองสัปดาห์แล้ว หลังจากนั้นนะครับ เธอก็ได้ออกมาจากโรงแรม และได้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เมื่อเธอมาถึงแล้วนะครับ เธอก็ได้เข้าไปนั่งภายในร้าน และได้สั่งก๋วยเตี๋ยวมาสองชาม พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสชาติจัดจ้านมาก และมันก็เผ็ดเกินไป เธอเลยได้ขอเปลี่ยนก๋วยเตี๋ยวกับแฟนของเธอ ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เมื่อเธอได้ลองชิมดูแล้ว เธอก็ได้บอกว่ามันอร่อยมากจริงๆ และดูเหมือนว่าเธอจะชอบก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมาก พอกินเสร็จแล้วนะครับ เธอกับแฟนของเธอก็ได้พากันไปที่ร้านคาเฟ่เพื่อมาหาอะไรดื่ม หลังจากที่เข้ามานั่งภายในร้าน พวกเขาก็ได้สั่งอเมริกาโน่ผสมกับน้ำส้มมากิน พอเฮโยเธอได้ลองชิมดู เธอก็ดูจะไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ แฟนของเธอเลยได้บอกว่ามันก็แค่อเมริกาโน่ผสมน้ำส้มเท่านั้น จากนั้นนะครับเฮโยเธอเลยได้ไปสั่งขนมปังปิ้งมากิน พอเธอได้กินแล้ว เธอก็บอกว่าขนมปังอร่อยมาก มันสุดยอดจริงๆ เมื่อเธอออกมาจากร้าน เธอก็ได้บอกว่า ตอนนี้ตัวของเธอกำลังจะเดินทางไปที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่ เพราะเธอรู้สึกร้อนมาก และตอนนี้เธอก็รู้สึกงอนให้แฟนของเธอนิดหน่อย เพราะว่าเขาไม่ยอมให้เธอแต่งหน้าเลย เธอเลยรู้สึกว่าตัวเองขี้เหร่มากๆในตอนนี้ ต่อมาหลังจากที่เธอมาถึง เธอก็ได้ไปหาที่จอดรถ พอเธอลงมาจากรถแล้ว เธอก็ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่านิดหน่อย เพราะว่าตอนที่เธอลงมาจากรถ เข่าของเธอดันไปชนกับคันเร่งอย่างแรง หลังจากนั้นนะครับ พวกเขาก็ได้มาที่จุดซื้อตั๋ว เมื่อมาถึงทางพนักงานก็ได้ให้พวกเขาจับบัตรเสี่ยงทายสำหรับส่วนลดซื้อบัตร ซึ่งเฮโยกับแฟนของเธอ พวกเขาก็รู้สึกดีใจกันมากๆ ที่ได้ส่วนลดกันคนละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท เมื่อพวกเขาเข้ามาภายในแล้ว พวกเขาก็บอกว่าที่สระว่ายน้ำที่นี่มันดูสะอาดมากๆ พอเฮโยกับแฟนของเธอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับลงมาเล่นน้ำกันแล้ว พวกเขาจึงได้พากันไปว่ายน้ำ เฮโยเธอบอกว่าที่นี่มันสนุกมากจริงๆ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะ พอพวกเขาเล่นกันเหนื่อยแล้ว เฮโยก็ได้ไปนอนเล่นที่เปยวน เธอบอกว่ามันนอนสบายมากๆ ต่อมาหลังจากที่พวกเขาเปลี่ยนชุดกันแล้ว พวกเขาก็ได้มาที่ร้านคาเฟ่บนชั้นสองเพื่อมาสั่งน้ำปั่น พวกเขาบอกว่าน้ำปั่นไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เลย แต่มันดีต่อสุขภาพ จากนั้นนะครับ เธอกับแฟนของเธอก็ได้พากันไปเดินเล่น รอบๆภายในสระว่ายน้ำแห่งนี้ จนเดินมาเจอกับกรงนกแก้ว เฮโยเธอบอกว่าไม่นึกเลยว่าที่นี่จะมีนกแก้วด้วย เธอกับแฟนของเธอก็เลยพยายามพูดสวัสดีเป็นภาษาเกาหลีกับนกแก้ว แต่ก็ดูเหมือนมันจะไม่เข้าใจ แฟนของเธอก็เลยลองพูดเป็นภาษาไทยดู แต่มันก็ยังไม่พูดอะไรเหมือนเดิม ในเวลาต่อมา พวกเขาก็ได้เดินทางกลับมาถึงที่โรงแรมแล้ว และตัวของเฮโย เธอก็ได้แต่งหน้าสักที เธอบอกว่าตอนนี้เธอรู้สึกดีมากๆ เพราะว่าตอนนี้หน้าของเธอไม่ขี้เหร่อีกแล้ว และเธอยังได้บอกอีกนะครับว่า ตอนนี้เธอรู้สึกหิวมากๆ เพราะว่าไม่ได้ทานอาหารกลางวันตอนที่ไปสระว่ายน้ำเลย เธอก็เลยจะเดินทางไปที่ตลาดแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ พวกเขาจึงได้พากันขี่มอเตอร์ไซค์เดินทางมาถึงที่ตลาดกาดมณี เมื่อมาถึงแล้ว เธอก็บอกว่าที่ตลาดแห่งนี้มันน่าทึ่งจริงๆ เพราะว่ามีร้านค้าเยอะมากๆ เธอก็เลยรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้กินอาหารที่นี่ หลังจากที่พวกเขาเอารถไปจอดแล้ว เฮโยกับแฟนของเธอก็ได้พากันไปเดินดูร้านอาหารต่างๆ พอเดินกันมาได้สักพัก พวกเขาก็ได้เดินมาเจอกับร้านขายเมี่ยงปลาเผา พวกเขาก็เลยได้ไปลองซื้อมากิน พอได้อาหารกันมาแล้ว พวกเขาก็ได้ไปหาโต๊ะนั่ง เพื่อที่จะได้กินอาหาร พอได้ลองกินแล้วนะครับ พวกเขาก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ ยิ่งตอนที่ได้กินกับน้ำจิ้ม มันยิ่งอร่อยสุดๆเลย ส่วนผัดไทยก็อร่อยมากจริงๆ เมื่อกินกันเสร็จแล้ว เธอกับแฟนของเธอก็ได้พากันไปซื้อน้ำแตงโมปั่นมากิน จากนั้นเฮโยเธอก็ได้มาซื้อหม่าล่า และนอกจากนี้เธอก็ยังได้ซื้อขนมทองม้วนสด และก็น้ำฟักข้าวมากินอีก เธอบอกว่ารสชาติมันแปลกมากๆเลย พอตกเย็นแล้ว เธอจึงได้เดินทางกลับมาที่โรงแรม และในระหว่างทาง เธอก็ได้แวะซื้อของกินมาจากร้านสะดวกซื้ออีกด้วย เมื่อเธอเข้ามาในห้อง เธอก็ได้มากินเกี๊ยวที่เธอได้ซื้อมา เธอบอกว่ามันอร่อยมาก และนอกจากนี้นะครับ เธอยังได้สั่งพิซซ่ามากินอีกสองถาด ในวันต่อมา เธอก็ได้มาที่ตลาดแห่งหนึ่งที่อยู่ด้านหลังของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พอเธอเข้ามาเดินดูร้านอาหารต่างๆแล้ว เธอก็ได้เห็นว่าอาหารแต่ละอย่างภายในตลาดแห่งนี้มันดูน่ากินมากๆ หลังจากที่เธอเดินมาได้สักพัก เธอก็ได้มาเลือกซื้อไก่ปิ้งมากิน เธอบอกว่ามันอร่อยจริงๆ พอเธอเริ่มคอแห้งแล้ว เธอก็ได้ไปซื้อน้ำลำไย เมื่อเธอได้ลองชิมดู เธอก็บอกว่ามันสดชื่นมากๆ จากนั้นนะครับ เธอกับแฟนของเธอก็ได้พากันไปซื้ออาหารมากันหลายอย่างมากๆ เพื่อที่จะได้นำกลับไปกินที่ห้อง หลังจากที่พวกเขาซื้อของกินกันเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้เดินทางกลับมาที่โรงแรม พอเข้ามาภายในห้องพัก พวกเขาก็ได้พากันมากินอาหารที่พวกเขาได้ซื้อมา เฮโยเธอบอกว่าฉันอยากทำแบบนี้มานานแล้ว เพราะว่ามันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมกบังสุดๆ พอเธอได้กินแล้วนะครับ เธอก็ได้บอกว่า มันอร่อยจริงๆ อาหารแต่ละอย่างที่ซื้อมารสชาติจัดจ้านมาก ฉันชอบอาหารไทยสุดๆเลย และเรื่องราวของเธอในวันนี้ก็ได้จบลงกันไปแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ